แปลกนะไม่โดนฝนโดนแดดก็เป็นเหมือนกัน
โอ้ใช่ค่ะ
อ่า
ธรรมดาหินไทยบ้านหนูก็เป็นเรียบ
ก็จะสังเกตนะครับ
ใช่
พอเราได้ขึ้นมาสัมผัสนะครับ ตรงภูลังกาแห่งนี้นะครับ
แปลกครับไม่เหมือนที่อื่นครับ
หลังจากที่ลุงพลเองเคย
แม่
เคยนะครับ เคยมาทำเกษตรอยู่ที่
แม่
อ่าตำบลดงเกษมนะครับ
แม่ แม่ฟังหน่อย
บ้านคำชมพูนะครับ ที่ลุงพลเคยมาทำเกษตรนะครับ
ๆนั่นของพ่อลูก
ก็เคยเห็นแต่
เขาเห็นป่ะหิน
อ่าคำเล่าขานนะครับ ของคนในชุมชนนะครับ เขาบอกว่าเวลาฝนตกนะครับ อ่าบริเวณภูลังกาแห่งนี้นะครับ ก็จะมีสีนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์หลังจากที่ฝนตกนะครับอืม
ผู้เฒ่าผู้แก่บอกให้เขาฟัง
แล้วก็ได้เห็นด้วยนะครับ ปรากฏการณ์นี้คือเวลาหลังจากที่ฝนตกนะครับ หยุดใหม่ ๆ นะครับ อ่าทำให้เรามองขึ้นมาที่ภูลังกาแห่งนี้นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ
อ๋อ นี่ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าให้ฟัง
ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ
แม่นบ่ค่ะ อืม
หินทราย
พอเราได้ขึ้นมาสัมผัสนะครับ เราจะได้เห็นว่า
โดนฝนมันจะสีแดง
อ่าที่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
มันเป็นอย่างที่เราได้เห็นนะครับ
คือแบบมันมีอะไรแปลกๆบ่ข้อมูลบ่
นะครับ หลังจากที่เราได้ ขับรถผ่านนะครับ แล้วมองมานะครับ
ถ้าเป็นพายุหรือว่าเป็นมรสุมหรือหินสไลด์เลย
อ่า
คะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าผัดฝนแรง
อันนี้คือ
เหมือนเหมือนพายุ
จุดเด่นของ
พายุนกเตน
ภูลังกา
ภูลังกาแห่ง
ปีนั้นนะ
พายุนกเต็นมา
นี้นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ
ภูพัง คือหาที่ไหนไม่ได้นะครับครับแดง
ๆเพิ่งรู้ค่ะ
คือ
เลย
ที่เราที่เรามองขึ้นมานะเป็นหน้าผาแดงๆนั่น
คือหินสไลด์
คือหินสไลด์
เป็นหินทรายหินทราย
เป็นภูเขาหินทราย
คือเคยสไลด์มาแล้ว
ฝนตกเยอะมากปีนี้
ต้องต้องต้องสังเกตต้องสังเกตว่าหินนะครับ
สูบออกซิเจน
ก็จะมีลักษณะ
แต่ว่ามองนี่เย็นเนาะค่ะเนาะ
นี่
เหมือนเกล็ดจริง ๆ นะครับคล้ายกันมากนะครับ
แบบเขาขึ้นมาเมื่อกี้ยังห่อนอยู่เลย
ฮ้อน
เหมือนกับอ่ามันโดน
ถ้าเขาทำให้สิเย็น
เหมือนกับโดนการเวลานะครับแยกตัวออกมานะครับทำให้เห็นเป็นจุดๆนะครับ
หน้าร้อนพระท่านจึงชอบเข้าถ้ำ ภาวนาในถ้ำ
เย็น
ใช่ เย็น หน้าร้อน
โอเคค่ะ
อยากได้เห็นหัวจังเลยอยากเห็นหัว
ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในถ้ำครับจะ
เหมือนเหมือนในข่าว
นี่นะครับ
เจอ
นะใน
ก็
นะครับ
ข่าวเขาก็เห็นหัวเลย
ครับแบบนั้นเลย
สังเกตนะครับ
ลูกว่าไงนะ?